สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ ตั้งอยู่ภายในวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ อาคาร 9 บุรีรายา 322 ถนนจิระ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ ภายใต้การบริหารงานโดย นายภูวดล มิ่งขวัญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ ปฏิบัติหน้าที่ ผู้อำนวยการสำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อขับเคลื่อนนโยบาย การวางแผนงาน การบริหารงาน และการจัดการ เป็นไปอย่างมีระบบ มีความคล่องตัวต่อการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ สอดคล้องกับบริบทพื้นที่ ตอบสนองความต้องการในการผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวศึกษาสมรรถนะสูงเพื่อพัฒนาประเทศ โดยได้ยึดนโยบายของรัฐบาลกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นหลักในการบริหารจัดการ สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ มีวิทยาลัยในสังกัดจำนวน 14 แห่ง แบ่งเป็นสถานศึกษาภาครัฐจำนวน 9 แห่ง ประกอบด้วย วิทยาลัยเทคนิคบุรีรัมย์ วิทยาลัยเทคนิคนางรอง วิทยาลัยเทคนิคคูเมือง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ วิทยาลัยการอาชีพบุรีรัมย์ วิทยาลัยการอาชีพสตึก วิทยาลัยการอาชีพโนนดินแดง วิทยาลัยการอาชีพประโคนชัย วิทยาลัยการอาชีพลำปลายมาศ และสถานศึกษาภาคเอกชนจำนวน 5 แห่ง ประกอบด้วย วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทยพุทไธสง วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจรักไทยละหานทราย วิทยาลัยเทคโนโลยีเบญจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาพาณิชยการบุรีรัมย์ วิทยาลัยอาชีวศึกษานาฏศิลป์และการท่องเที่ยวบุรีรัมย์ นโยบายที่ 1 การจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย สถานศึกษาในสังกัดได้ดำเนินการตามนโยบายสร้างสถานศึกษาปลอดภัย โดยมุ่งเน้นด้านความปลอดภัยของชีวิตข้าราชการครูและนักเรียนนักศึกษาเป็นสำคัญ ให้สถานศึกษาเป็นสถานที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับผู้เรียน โดยส่งเสริมกิจกรรมเพื่อสนับสนุนให้สถานศึกษาปลอดภัย อาทิเช่น ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษา การจัดทำแผนเผชิญเหตุ การสร้างเครือข่ายระหว่างสถานศึกษา กรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน และหน่วยงานต่างๆ เพื่อสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา นอกจากนี้ยังมีการจัดอบรมครู ผู้ดูแลระบบ MOE Safety Center ของสถานศึกษา ชี้แจงการสมัครเข้าใช้งานระบบ MOE Safety Center เพื่อให้ครูผู้รับผิดชอบงานด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา สามารถดูแลระบบและดำเนินการรายงานข้อมูล ตรวจสอบข้อเท็จจริง และแก้ไขปัญหาด้านความไม่ปลอดภัยในสถานศึกษาที่เกิดขึ้นได้อย่างเร่งด่วน นโยบายที่ 2 การยกระดับคุณภาพการศึกษา สถานศึกษาในสังกัดได้ดำเนินการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ โดยมีทั้งสมรรถนะหลัก เป็นสมรรถนะที่สามารถพัฒนาให้เกิดขึ้นแก่ผู้เรียนในสาระการเรียนรู้ต่างๆที่หลากหลาย มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ฐานสมรรถนะ เน้นไปยังพฤติกรรมของผู้เรียนโดยตรง เพื่อให้เกิดทักษะและความสามารถที่เหมาะสม ฝึกความสามารถที่ผู้เรียนฝึกปฏิบัติได้เป็นหลัก พัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะ เป็นความร่วมมือระหว่างสถานศึกษาและสถานประกอบการ ในการพัฒนาหลักสูตรให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงาน ทั้งการจัดกิจกรรมที่อยู่ภายในห้องเรียน และกิจกรรมนอกห้องเรียน มีโครงการอาทิเช่น โครงการ English Camp เพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านภาษา โดยมีวิทยากรเป็นเจ้าของภาษา โครงการการแข่งขันทักษะวิชาชีพ เพื่อพัฒนาและเพิ่มศักยภาพของผู้เรียน ตลอดจนได้ร่วมมือกับสถานประกอบการในการกำหนดเกณฑ์การแข่งขัน โครงการของชมรมวิชาชีพ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้และอยู่ร่วมกันในสังคม โดยยอมรับความแตกต่างของเพื่อนคนอื่นๆที่เป็นสมาชิกในชมรม โครงการตักบาตรพระรับธรรมะยามเช้า โครงการประกวดโครงงานของผู้เรียน การจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ เพื่อแก้ปัญหาในช่วงโรคระบาด การนำเทคโนโลยีต่างๆ โซเชียลมีเดีย มาช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน นโยบายที่ 3 การสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษาทุกช่วงวัย สถานศึกษาในสังกัด ได้ดำเนินการติดตามนักเรียนจากระบบและแอปพลิเคชัน พาน้องกลับมาเรียน มีการดำเนินโครงการเยี่ยมบ้านเยือนหอชะลอความเสี่ยง สร้างกลุ่มเครือข่ายผู้ปกครอง และระบบ RMS ของสถานศึกษา เพื่อให้ผู้ปกครองสามารถติดตามผลการเรียนและข้อมูลต่างๆของผู้เรียนได้ ทั้งมีการจัดการศึกษาในรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อให้ทุกกลุ่มเข้าถึงการศึกษา การเรียนรู้และการฝึกอาชีพ ภาคปกติ และทวิภาคี สถานศึกษาในสังกัดมีความพร้อมในการจัดหลักสูตรทวิศึกษา และได้ดำเนินโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ เช่น โครงการอาชีวะอาสา Fix It Center ห้องเรียนอาชีพ กับโรงเรียนมัธยมศึกษา การจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ภาคปกติ โครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบท การจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ และหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงภาคสมทบ นโยบายที่ 4 การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาในรูปแบบทวิภาคีดังนี้ โดยสถานศึกษาในสังกัด มีการส่งเสริมและสนับสนุนให้ครูได้เข้ารับการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ จากสถานประกอบการชั้นนำในช่วงปิดภาคเรียน มีแนวทางการจัดการสถานศึกษา ภายใต้ศูนย์ความเป็นเลิศทางอาชีวศึกษา Excellence Center มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศทางด้านวิชาชีพ นโยบายที่ 5 การส่งเสริมสนับสนุนวิชาชีพครู และบุคลากรทางการศึกษา และบุคลากรสังกัดกระทรวงศึกษาธิการ ได้ดำเนินการจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ พัฒนาข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะตามหลักเกณฑ์ และวิธีการ PA เพื่อให้ข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัด มีความรู้ ความเข้าใจ ในเรื่องมาตรฐาน ตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กคศ.กำหนด ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาสมรรถนะของครู และบุคลากรทางการศึกษา ทางด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ตามกรอบระดับสมรรถนะดิจิทัล และรวบรวม วิเคราะห์ จัดทำข้อมูลการลงทะเบียนแก้ไขปัญหาหนี้สินครู และบุคลากรทางการศึกษาในระบบ นโยบายที่ 6 การพัฒนาระบบราชการ และการบริการภาครัฐยุคดิจิทัล สถานศึกษามีการนำเทคโนโลยีมาใช้พัฒนาระบบสารสนเทศทางการศึกษา และการบริหารจัดการของหน่วยงาน หรือสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนเรียนรูปแบบออนไลน์ การจัดทำสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ การสมัครเรียนผ่านระบบออนไลน์ และมีการทำความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อร่วมพัฒนาการจัดการศึกษาให้มีคุณภาพดียิ่งขึ้น สำนักงานอาชีวศึกษาจังหวัดบุรีรัมย์มีความมุ่งมั่น สานต่อนโยบายสู่การปฏิบัติ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ สร้างความเชื่อมั่นให้กับทุกองค์กรอย่างแท้จริง